ดีค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็อยู่ที่ ตลาดปัฐวิกรณ์นะคะ ก็อยู่ด้านหลังนะกำลังเดินกลับไปที่รถเรานะ ก็สวัสดีค่ะ อันนี้เดินอยู่ข้างหลัง พอดีเมื่อกี้ไปถ่ายคลิปด้านหน้านะ ก็นี่สองทุ่มแล้วเขาก็ทยอยเก็บกันแล้วนะ เนี่ยข้างในก็จะเป็นอย่างนี้แต่เราไม่เดินเข้าไปนะเพราะว่ามัน มันมีเสียงเพลงเราไม่แน่ใจว่าเสียงเพลงมันเข้าไปได้หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยอืม อันนี้ก็กำลังเดินกลับอยู่ด้านหลังพอดีรถเราจอดด้านหลัง อืม คือส่วนใหญ่อะแต่ละร้านเขาก็จะเปิดเพลงเสียงดังมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย อืมแล้วเราก็ นี่เขาก็ทยอยเก็บกันละตลาดปัฐวิกรณ์ก็จะเป็นอย่างนี้นะข้างในก็จะ แต่วันเสาร์อาทิตย์จะปิดช้า แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาส่วนใหญ่ทุ่มหนึ่งก็ปิดแล้วแหละก็เก็บร้านแล้วแหละ อืมแต่เราจะไปดูร้านเบ็ดเตล็ดนะเขาน่าเสาร์อาทิตย์เขาน่าจะปิดช้าแล้วเราจะเดินไปด้านหลังเพราะว่ารถเราจอดอยู่ตรง นี่ข้างในยังเปิดอยู่เลย ยังมีละพวกมันจะมีโซนเสื้อผ้าแล้วก็โซนร้านอาหาร โซนร้านอาหาร อืม แล้วก็โซนพวกของใช้อะไรพวกนี้นะอืม ก็ ไงนะ เดี๋ยว รถเราจอดอยู่ตรงเซเว่นนะด้านหลังก็เดินไป ปกติอะเราไม่ค่อยเอารถมาหรอกเพราะว่าเราจะเดินมาแล้วบางทีเราก็เดินกลับหรือไม่ก็นั่งมอไซค์เนาะ แต่พอดีวันนี้มาซื้อของมันเยอะไงก็เลย ก็เลยเอารถมาเดี๋ยว เดินไปด้านหลังอันนี้อันนี้คือด้านหน้าเห็นไหมเก็บแล้วมืดแล้วเห็นไหม มืดละนี่แต่เดินไปหน้าค่ะด้านหน้านะจะเป็นอย่างนี้อันนี้ก็ไปข้างหลังเซเว่นอยู่ด้านหลังเราจอดรถไว้ตรงนี้ด้านหลังนะเพื่อนๆ ก็จะเดินไปนี่อุ้ยร้านเบ็ดเตล็ดเขาใกล้ปิดเราจะไปซื้อร้านเนี้ย อืม สองทุ่มเขาก็เก็บแล้วเนาะ เนี่ยมืดแล้วว่าดูดิปกติมันจะไฟสว่างคนจะวางของกันเต็มเลยนะตรงนี้ อืมนั่นแหละ ก็มีมีเสียงเพลงด้วย สวัสดีแปดคนค่ะอันนี้กำลังให้นี่นะเพื่อนๆ อืม คือมอไซค์ก็วิ่งเยอะเหมือนกันนะ ตอนแรกเราเดินอยู่ด้านหลังปัฐวิกรณ์ตลาดปัฐวิกรณ์นะ เราก็นึกว่ามอไซค์มันน้อยนึกว่ารถน้อยอ่ะเห็นคนมันน้อยนะปรากฏโหมอไซค์วิ่งตลอดเลย อืมนี่เก็บละ ดูดิ จะมีขยงขยะกันที่มันทิ้งเต็มเลย อืม เดี๋ยวคงมีคนมาเก็บขยะแหละแต่ก็มีบางร้านที่ยังเปิดอยู่นะนี่เดี๋ยวเราจะไปซื้อของร้านนี้ร้านเบ็ดเตล็ดนี่แหละเพื่อนๆแล้วเราก็เฮ้ยมันมีเสียงเพลงร้านเขาอ่ะอืม เดี๋ยวเราก็ต้องอ่าก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเราเดี๋ยวเพลงมันเข้าไปในไลฟ์เราก็ไม่แน่ใจว่าเข้าไปได้ป่ะก็สวัสดีนะคะเนี่ยเข้าไปในร้านนี้ละสวัสดีค่ะ